สวัสดีครับอยู่กับรายการคือดี จะพาเที่ยวพาชิมของดีของเด็ดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับและภารกิจแรกของเราในวันนี้นั่นก็คือจะพาไปตามล่าหาไส้อั่วที่อร่อยที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือไส้อั่วดำรงนะครับผมแล้วก็สถานที่ที่เราจะไปในวันนี้นั่นก็คือ
วันนี้นะครับเราจะพาไปกันที่กาดหลวงหรือว่าตลาดวโรรสนะครับ ตามไปเลยนะครับ ลงรถมาแล้วครับผม ต่อไปเราจะไปลุยในกาดหลวงกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือถุงช้อปปิ้งนะครับ เจลแอลกอฮอล์แมสพร้อม ผ้าเช็ดหน้า และที่สำคัญจะต้องมีพัดลมมือถือนะครับ ไปเลยครับ
ที่ตรอกเหล่าโจนะครับผมก็จะเป็นขายอุปกรณ์ของขายส่งต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ
ถึงแล้วนะครับ ตลาดวโรรสนะครับผมนี่คือป้ายสีเหลืองๆนี่คือป้ายของตลาดวโรรสนะครับ เราเดินเข้าไปดูข้างในนะครับผมในขณะที่เราเดินเข้ามาเนี่ยนะครับ เห็นสินค้ามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชานะครับ หรือว่าพวกผลไม้แปรรูปทั้งหลายนะครับ หลากหลายมากมายเลยนะครับ สินค้าในตลาดวโรรสแห่งนี้นะครับ ผมเดินต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่าในตลาดเนี่ยมีของเยอะจริง ๆนะครับ ผมเดินเพื่อที่เพื่อที่จะตามหานะครับ ร้านดำรงนะครับ โอเค เราเห็นแล้วครับ ป้ายสีน้ำเงินเนี่ยนะครับดำรงนะครับผมเป็นร้านที่เราตามหานะครับ ร้านนี้เนี่ยจะมีสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วนะครับจิ้นทอดนะครับแหนมทอดแล้วก็พวกอ่าน้ำพริกหนุ่มนะครับผมเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อกันเลยครับ ได้มาแล้วนะครับไส้อั่วดำรงนะครับผมซื้อมาสองแพ็คนะครับ สามารถเอาไปทอดซ้ำหรือไปเวฟกินได้นะครับผมที่ร้านนี้นะครับ
เก็บไว้ได้นานไหม
เก็บไว้ได้นานครับ
ร้านของฝากจากเชียงใหม่ก็มีนะครับพวกแหนมแคบหมู น้ำพริกหนุ่มนะครับของดอง ตามล่าหาสตรอเบอรี่ต่อนะครับช่วงนี้สตรอเบอรี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แดงๆลูกใหญ่ๆ อะโวคาโดก็มีนะครับช่วงนี้ ที่เชียงใหม่ผลไม้เยอะ
เอาหนึ่ง เอากล่องหนึ่งอ่ะ
ครับ นี่แมงมันนะครับ อันนี้ครับ โอ้ แมงมันก็มีแล้วนะครับตอนนี้ ไข่มดแดง นี่ซื้อไข่มดแดงเดี๋ยวจะไปทำเมนูอาหารกันนะครับดอกไม้นะครับจะมีดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สวยงามทั้งนั้นเลยสดๆ
มาแล้วนะครับสตรอเบอรี่นะครับสีแดงสดๆเลยนะครับฉ่ำแน่นอนหวานแน่นอนนะครับ
ภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ของมาเยอะเลยนะครับ เต็มกระเป๋าเลย ของกินของใช้เยอะมากเลยนะครับ มีผลไม้ดอกไม้อะไร และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านเจ๊น้องนะครับ อาหารทะเลสดๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไส้อั่วกับสตรอเบอรี่มาฝากน้องสาวสุดที่รักของเรานะครับ เดี๋ยว
ไปเลยครับเราจะไปเซอร์ไพรส์คุณแจ้งกันนะครับ
เอาของมาฝากครับ เอาของมาฝากครับไปก่อน
ก่อนกลับนะครับเราก็ไปแวะร้านจักสานแถวถนนช้างม้อยเก่านะครับร้านจักสานแถวนี้เนี่ยถือว่ากำลังมาแรงนะครับในจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากมีผู้แวะเวียนมาถ่ายรูปกันนะครับโด่งดังเลยทีเดียวเพราะว่าจะได้รูปที่สวยๆชิคๆนะครับแล้วก็ตรงข้ามร้านจักสานเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟเก๋ๆน่านั่งมากเลยนะครับ